ลงมา
เจอไหม
หามแล้ว
เมฆ กูขอถามมึง มึงทำแบบนั้นทำไม
มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้เหรอ
อาคมมึงยังสู้กูไม่ได้
ไอ้หาน
พวกมึงอยู่ไหน
กูไม่บอกมึง
ลูกน้องมึงอยู่ไหนหมด
ไอ้หาน
ฮะ
ไอ้หาน
ลูกน้องมึงอยู่ไหน
ไม่บอกมึง ให้มันจัดการไปเลย
ของมึงใช่ไหม สวัสดี FC ทุกท่าน ที่ รอดูเจ้าแฝดอยู่ วันนี้ ข้าพานหาร ไปขอไอ้เจ้าตัวที่เรียกว่ากล้อง ของเจ้าแฝดมา เพื่อจะมาให้ทุกคนได้เห็น ว่าวันนี้พรานหาญแห่งเมืองลับแล จะมาล่า ไอ้คนที่มันทำลาย ผู้ทรงศีลอาจารย์ของข้า ไอ้คนที่มันทำร้ายผู้ทรงศีล มันชื่อไอ้เมฆเพื่อนข้า ไอ้เมฆเป็นลูกศิษย์ คราวเดียวกับข้ารุ่นเดียวกัน แต่ทำไมมันถึงทำแบบนี้กับผู้ทรงศีล อาจารย์ที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆมันทำได้ยังไง วันนี้ ข้า พรานหาญ จะไปลากคอมัน ถ้าจับเป็นไม่ได้ ข้าก็จับตาย ให้รู้ไปเลย ว่ามันกำลังเล่นกับใคร ข้าขอบคุณ ผู้ใจดีท่านหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่านางชื่ออะไร ซื้อผ้าผืนนี้ให้ข้า ผ้าโพกหน้า ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ ข้า ก็รอให้แฝดซื้อแต่ไอ้แฝดมันยังไม่ว่าง แต่โชคดี ที่ได้ผืนนี้มาจากแม่นางท่านหนึ่งขอบคุณมากๆ วันนี้ข้าจะไปล่าตัวไอ้เมฆ ข้ารู้เบาะแสว่ามันมีกบดาน ในเพลิงหินที่เป็นที่ของ หมอดูที่เก่าหมอดูเมืองลับแล ข้าจะไปล่าตัวมัน ให้ทุกคนได้เห็น ว่ามัน ทำชั่วไว้แค่ไหน ไปทุกคน ไปล่าตัวมันไอ้เมฆ ที่มันทำร้ายอาจารย์ตัวเองในลงคอ ข้าจะให้ทุกคนได้เห็น สิ่งที่มันทำไว้ มันส่งผลต่อมันยังไง เป็นกำลังใจให้พรานหาญด้วย ไป ระหว่างทางที่ข้าเดินมา ข้า ได้พบกับห้าง ไม่รู้เป็นห้างร้างหรือเปล่า ไม่รู้ใครมาทำไว้ ทุกคนดู ทำห้างแบบนี้ เสี่ยงตายได้ง่ายๆเลยนะ มันไม่มีความแข็งแรง อันตรายมากๆนะ ข้าพรานหาญ จะขอตามล่าตัวไอ้เมฆ จนกว่าจะปิดชีพมันได้ ไม่อย่างนั้น ผู้ทรงศีลของข้า เจ็บตัวฟรีๆ โชคดีที่วันนั้น มันเอาแค่ของดีจากตัวผู้ทรงศีลไป แต่มันยังไม่ถึงกับเอาชีวิตท่าน ถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมา ข้า คงรู้สึกผิดมากๆที่ทำให้ผู้ทรงศีล ต้องเป็นแบบนั้น คนคงจะสงสัย ทำไมท่านผู้ทรงศีลถึงให้ลูกศิษย์ทำร้าย ก็เพราะว่า ผู้ทรงศีลไว้ใจมันเกินไป ข้า มันเลยทำร้ายผู้ทรงศีลได้ง่ายๆข้าได้ยินเสียง มีการสวดบางอย่าง บริเวณรอบๆนี้ ข้าขอขึ้นไปดูก่อน เป็นเพราะท่านผู้ทรงศีล ไว้ใจ เชื่อใจ ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนั้นกับผู้ทรงศีล เสียงนั้นหายไปแล้ว ข้าไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้ว โอ้ พวกมันอยู่แถวนี้ นี่ ข้าจะล่าตัวมันให้ได้ เจอตัวมัน ข้าจะไม่กลับเด็ดขาด เสียงข้าอาจจะไม่ค่อยมี เพราะข้า ได้ดื่มน้ำ บางอย่าง มันกัดคอข้า ขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังใจข้า ผ่านเจ้าแฝด เจ้าแฝดมันบอกให้ข้าทุกอย่าง ว่าทุกคนบอกอะไรมา ที่มันเรียกกันว่าอะไรเม้นเม้นก็ไม่รู้ อ๋อคอนเมนต์ คอนเมนต์ เจ้าแฝดมันบอกว่าทุกคนคอนเมนต์ คอนเมนต์มัน แล้ว มันก็มาบอกให้ข้าฟังว่า ทุกคนให้กำลังใจข้า ข้า เขียนไม่ได้อ่านไม่ออก ข้าอยู่แต่ในป่า ข้าก็ขออภัยด้วย ถ้ามีเวลา ข้า จะให้เจ้าแฝด มันสอนความรู้ข้า แต่ตอนนี้ข้าก็พอ จะใช้เจ้าตัวนี้ได้ เรียกว่าเจ้าไอ้ กล้องตัวนี้นะ เจ้าแฝดมันก็สอนข้า ข้าก็พอถูๆไถๆได้อยู่ นะ ได้ยินไหม มีเสียงใครตะโกนในป่าก็ไม่รู้ <laughs> มึงไม่รอดแน่วันเนี้ย กูจะเอาชีวิตมึงให้ได้ไอ้เมฆ ของใคร ช่างมันเถอะ ตอนนี้ ข้าจะตามเสียงนั้นไปก่อน นะทุกคน เสียงมันตะโกนลั่นป่าเลย ไอ้เมฆนะไอ้เมฆ มึงคิดอะไรของมึงอยู่วะ ทำร้ายอาจารย์ตัวเอง มึงบาปมากนะมึงรู้ไหม สิ่งที่มึงทำ มึงจะไม่ได้ผุดได้เกิดถ้ามึงตายไป ทรยศต่ออาจารย์ตัวเองเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก ท่านอุปการะมึงมาตั้งแต่เด็ก แต่มึงกลับทรยศท่านแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะไอ้เมฆ ไปเดินทางกันทุกคน ข้าจะเร่งฝีเท้าไปที่โพรงหินตรงนั้นก่อน ข้าเคยมาเจอเศษผ้าบางอย่าง ไม่รู้ว่าใครมาทิ้งไว้นะ ช่างมัน อาจจะเป็นผ้าอัปมงคล ข้าไม่อยากจับมัน ข้ารู้ว่ามันอยู่แถวนี้ข้ารู้สึกได้ ไอ้เมฆ กูรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้ มึงออกมา ออกมาคุยกับกู มาเจรจากัน ถ้ามึงพูดดีไม่ได้ งานนี้ก็ต้องมีการลงไม้ลงมือ ไม่ต้องมีการใช้อาวุธก็ได้ ใช้คาถาอาคมที่มึงมีอยู่ มาสู้กับกู กูอยากจะรู้ ไอ้สิ่งที่มึงเอาจากผู้ทรงศีลไป มันจะช่วยอะไรมึงได้บ้าง กูพรานหาญไม่เคยเกรงกลัวใคร วันนี้ กูต้องการฟังจากปากมึงว่ามึงทำไปเพื่ออะไร ไอ้เมฆ กูไม่เคยคิดว่ามึงจะทำแบบนี้เลยนะไอ้เมฆ มึงอยู่ไหนมึงออกมาไอ้เมฆ ออกมาเถอะนะไม่ต้องอาย ความชั่วที่มึงทำมันอายกว่านี้เยอะ ไอ้เมฆ ตอนนี้ข้าอยู่บนหินที่สูง เพื่อหาดูมัน ว่ามันแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ข้ามั่นใจ ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ และมันก็ยังแอบข้าอยู่ แต่มัน ดูเชิงข้าอยู่ มึงไม่ต้องดูเชิงกูไอ้เมฆ กูนี่แหละ จะมาลากหัวมึง ไปรับโทษ มาคุยกันดีๆดีกว่าไอ้เมฆ อ่ะ กูไม่อยากใช้กำลัง ไม่อยากให้มีเลือดเนื้อ มึงกับกูเคยรู้จักกัน เคยเป็นเพื่อนกัน เรายังคุยกันได้ มึงกลับไปรับผิดที่มึงทำไว้ รับโทษในสิ่งที่มึงทำ ถ้ามึงได้ยินกู ออกมาคุยกันไอ้เมฆ มึงไม่ต้องกลัว สิ่งที่กูถืออยู่มันไม่ใช่อาวุธ นะ ข้ารู้ ว่ามันแอบแถวนี้แหละ แต่ข้าจะรอดู ให้มัน เดินออกมาเอง ถือว่าให้โอกาสมันดีที่มันยังไม่ทำผู้ทรงศีลให้ถึงกับตาย ข้ายังพออนุโลมให้มันได้อยู่ แต่ให้มันรับผิด กลับไปรับโทษที่มันทำไว้ ไอ้เมฆ ถ้ามึงออกมาตอนนี้ กูยังพอให้โอกาสมึง มึงแค่กลับไปรับผิดที่มึงทำไว้ ทุกคน พร้อมให้อภัยมึง ถ้ามึงคิดได้ นะไอ้เมฆนะ เชื่อกูเถอะ กูก็พร้อมให้โอกาสมึง มันอาจจะเป็นชั่ววูบ หรือความคิดแย่ๆของมึง ที่มันจุดประกายขึ้นมาให้มึงทำแบบนี้ แต่กูเชื่อ ว่ามึงยังมีจิตใต้สำนึก ไม่อย่างนั้น มึงคงฆ่าผู้ทรงศีลไปแล้ว ไอ้เมฆมึงออกมาเถอะ เชื่อกู ไม่ต้องแอบหรอก มึงไม่มีความสุขหรอก หลบหลบซ่อนซ่อน นายเมฆ มึงเชื่อกูเถอะ มึงอยู่แบบนี้ มึงต้องคอยหลบ ชีวิตมึงจะหาความสุขได้ที่ไหน ออกมาคุยกัน เจรจากัน ตอนนี้ยุงกัดกูเยอะแล้ว อย่าให้กูต้องโมโหไปมากกว่านี้ ออกมาไอ้เมฆ ถ้ามึงยังไม่ออกมา กูก็จะไม่คุยดีๆกับมึงแล้ว ออกมาคุยกันเถอะ ดูไว้นะทุกคน ทำชั่วแต่ไม่กล้ายอมรับ ไม่กล้าออกมาเผชิญหน้า แบบนี้มันเรียกว่าผู้ลูกผู้ชายหรือเปล่า หรือเป็นหน้าตัวเมีย ทุกคนว่าไหม เดี๋ยวเหอะไอ้เมฆ ถ้ามึงยังไม่ออกมา กูจะไม่ไว้ชีวิตมึงแล้ว กูจะเอาให้ตายเหมือนกัน กูทำให้มึงเจ็บกับผู้ทรงศีล เจ็บกว่าหลายๆเท่า กูจะทรมานให้มึงเจ็บปวด ไอ้เมฆ ถ้ามึงยังไม่ออกมา กูเริ่ม จะหมดความอดทนกับมึงแล้ว ในเมื่อ คุยกันดีๆต่อรองกัน มึงไม่ยอมออกมา กูก็จะไม่อยู่เฉย เราได้รู้กันไอ้เมฆ เหมือนมัน กำลังคิดไตร่ตรอง ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า กูบอกเลยนะไอ้เมฆ มึงคิดดีๆมึงมอบตัวตอนนี้ โอกาสที่คนจะให้อภัยมึงมันมาก ผู้ทรงศีลก็เข้าใจมึงว่ามึงทำไปเพื่ออะไร และพร้อมจะให้อภัยมึง นายเมฆ เชื่อกู เอามาคุยกัน แบบลูกผู้ชายดีกว่า เดี๋ยวรอดูมันทุกคนพี่น้อง ทุกคน ตอนนี้ ข้า รู้สึกได้แล้วว่ามันกำลังมาหาข้า ไอ้เมฆ นะ มันอยู่ด้านล่าง มึงออกมาไอ้เมฆ มึงไม่ต้องแอบ ออกมาคุยกันดีๆอย่าให้มีเลือดเนื้อ มึงทำผิด มึงก็แค่ไปรับผิดที่มึงทำไว้ ทุกคนพร้อมให้อภัยมึง นายเมฆเชื่อกู
มึงมีเน็ตอะไรมาสอนกู
นะทุกคนได้ยินไหมมันออกมาแล้ว มันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวข้าขอ เปิดด้านหลังให้ดู มึงออกมาเถอะไอ้เมฆไม่ต้องแอบ แบบนี้ไม่เรียกว่าลูกผู้ชาย มาคุยกันดีๆ กลับไปรับผิดที่มึงทำไว้ ผู้ทรงศีล ท่านก็ให้อภัยมึง ถ้ามึงคิดได้ นายเมฆ มึงออกมาเถอะ คุยกันแบบลูกผู้ชาย ทุกคนพร้อมให้อภัยมึง รวมถึงกูด้วย อย่างน้อย มึงยังมีจิตใจสำนึก ไม่เอาชีวิตผู้ทรงศีลไป มันก็ยังดี กูเข้าใจนะไอ้เมฆ ว่ามึงอยากเป็นใหญ่เป็นโต เจอไหมพี่ เจอไหม มันเดินอยู่ด้านล่าง
อยากเจอกูมากใช่ไหม
กูอยู่นี่ไอ้เมฆ
กูมาหามึงแล้ว
ออกมาใกล้ๆกูดิ ทุกคนเจอไหม
ลงมา
เจอไหม
กูหามึงแล้ว
เมฆ กูขอถามมึง มึงทำแบบนั้นทำไม
แต่เมื่อมันไม่ให้กูเป็นผู้นำ กูก็จำเป็นต้องทำมันไง
ทำไมมึงถึงคิดแบบนี้ มึงจะเป็นผู้นำไปเพื่ออะไร
กูอยากมีหน้ามีตาไง
อยากมีหน้ามีตา
มึงลงมา จะจัดการมึงอีกคนหนึ่งวันนี้
มึงยังไม่สำนึกใช่ไหม ที่กูพูดไปไม่เข้าหูมึงเลยใช่ไหม
มึงมีสิทธิ์อะไรมาสอนกู
ฮะ ไอ้เมฆ ถ้ามึงยังไม่สำนึก วันนี้แหละ กูจะเอาร่างมึงฝังดินเอง
มึงก็ลงมาดิมึงลงมาเอาร่างกูไปเลย
มึงท้ากูแล้วไอ้เมฆ
มึงลงมา มึงลงมาหากูนี่มา
วันนี้
กูจะรอมึงอยู่ตรงนี้
กูให้โอกาสมึง
มึงคิดเหรอว่ามึงจะได้ร่างกูไป
ให้มึงคิดได้ แต่มึงกลับไม่ยื่นข้อเสนอจากกู กูก็จำเป็น จะต้องเอาหัวมึงไปผู้ทรงศีลเห็น
มึงลงมา
กูปิดชีพมึงได้แล้ว
ไอ้หานมึงลงมา
คน มันท้าทาย ข้าไม่ชอบใครมาท้าทาย ในเมื่อวันนี้ เปิดโอกาสให้มัน แต่มันไม่ยอมรับ ข้ากับมันคงต้อง มีการ สู้กันพักใหญ่
มากูจะรอมึงอยู่ข้างล่าง ฮันมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงใหญ่มึงโตมาจากไหน
กูไม่ได้ใหญ่โต กูแค่ทำดี กูไม่คิดชั่วแบบมึง ไอ้เมฆ
ดีมันส่งผลอะไรให้มึง
ความดี ปกป้องกูไง ไอ้ห่าเมฆ
มามึงจะได้ร่างกูมึงก็เข้ามาไอ้ฮัน
มึงท้ากูจะไม่เมฆ
เออ
มึงกับกู จะไม่มีวันเป็นเพื่อนอีกต่อไป
มึงต้องมา มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้เหรอ
อาคมมึงยังสู้กูไม่ได้
ไอ้ฮัน
พวกมึงอยู่ไหน
กูไม่บอกมึง
ลูกน้องมึงอยู่ไหนหมด
ไอ้ฮัน
ฮะ
ไอ้ฮัน ไอ้หัน
มึงจะสู้กูได้ยังไง วิชามึงมียังไม่เท่ากู
ไอ้หัน
เอาเอา
ไอ้หัน
เอา เอา มึงจะสู้กูยังไงเอา ฮะ
ไอ้หันปล่อยกู
มึงจะสู้กูได้ยังไงไอ้เมฆ
ไอ้หันปล่อยกู
วิชามึงยังมีไม่เท่ากู
ไอ้หันปล่อยกู
หื ลูกน้องมึงอยู่ไหน
ไม่บอกมึง ให้มันจัดการไปเลย
น้องมึงใช่ไหม ฮะ ที่ลูกน้องมึงใช่ไหม ตอบกูมา
กูไม่บอก พวกมึงไม่จำเป็นต้องรู้
ได้งั้นวันนี้เจอกู พุทธังสังฆังมังตังเจ็ด สองสิกปะตัง โทรมา มึงออกมา ลูกพี่มึงตาย ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ใช่แล้ว
กูไม่ปล่อย พวกมึงออกมา กูจะปิดชีพพวกมึงทีเดียวตัว เดี๋ยวน้องมึงออกมาไอ้เมฆ
หันปล่อยกู
เรียกมันออกมา
กูไม่บอก
พวกมึงออกมา
ไอ้หันปล่อยกู
ลูกน้องไอ้เมฆทุกตัว ออกมา
ไอ้หันปล่อยกู
กูไม่ปล่อย ฮะ
ไอ้หัน
ให้ลูกน้องมึงออกมา
กูไม่ให้ออกมา
ออกมาทุกตัว ไม่ออกมาใช่ไหม เดี๋ยวกูเชือดไก่ให้ลิงดู มา ผมจะเห็นลูกพี่ผมมึงตายต่อหน้ากับวันนี้แหละ
ไอ้หันปล่อยกู
ไม่ยอมบอกใช่ไหม ไม่ยอมบอกใช่ไหม ฮะ ไอ้แฟนบอกว่ามันไม่ให้ข้า จับภาพ ที่รุนแรง ข้าไม่สามารถให้พวกเจ้าได้เห็นได้
ไอ้หันปล่อยกู
บีบคอมัน ไม่ให้มันหายใจแล้ว ดูไว้ ลูกน้องไอ้เมฆ ที่คิดจะลองดีกับข้า พวกมึงตามคนผิดแล้ว กู พรานหาแห่งเมืองลับแล จำชื่อกูไว้ วันนี้ กูเอาชีวิตลูกพี่พวกมึงไปลงนรกแล้ว ข้าขอปิดคลิปเท่านี้ ข้า จะเอาร่างมันลงดิน เอาหัวไปประจานในหมู่บ้านเมืองลับแล ไป